Dassault Dornier Alpha Jet คือหนึ่งในอากาศยานรบขนาดเบาที่ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงสงครามเย็น โดยเป็นความร่วมมือทางทหารระหว่างฝรั่งเศสและเยอรมนีตะวันตก จุดประสงค์หลักในการสร้างเครื่องบินลำนี้คือการตอบโจทย์ความต้องการทั้งในด้านการฝึกนักบินและการโจมตีภาคพื้นดิน เครื่องบินรุ่นนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ขององค์การทำงานร่วมกันทางเทคโนโลยีการบินของสองประเทศยุโรป และยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีชื่อเสียงในกลุ่มเครื่องบินขับไล่โจมตีเบาจนถึงทุกวันนี้ โครงการ Alpha Jet เริ่มต้นขึ้นในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อทั้งสองประเทศต้องการหาทางออกแทนที่เครื่องบินรุ่นเก่า เยอรมนีต้องการเครื่องบินฝึกนักบินขั้นสูงเพื่อรองรับการเปลี่ยนผ่านไปยังเครื่องบินเจ็ตสมัยใหม่ เช่น เอฟ สี่ Phantom ไอ ไอ และ Tornado ในขณะที่ฝรั่งเศสต้องการเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินขนาดเบาที่สามารถทำงานได้หลากหลาย ผลลัพธ์คือความร่วมมือครั้งสำคัญระหว่างบริษัท Dassault Aviation จากฝรั่งเศสและ Dornier จากเยอรมนีตะวันตก เครื่องบิน Alpha Jet มีการออกแบบที่ทันสมัยในยุคนั้น ด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงน้ำหนักเบาและมีความคล่องตัวสูงตัวเครื่องถูกออกแบบให้มีสองที่นั่งเรียงกัน นักบินและผู้ฝึกหรือเจ้าหน้าที่ควบคุมระบบอาวุธสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในรุ่นฝึกเครื่องบินสามารถทำการบินได้อย่างนุ่มนวล ควบคุมง่ายและตอบสนองไว ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการฝึกนักบินให้พร้อมเข้าสู่เครื่องบินรบขั้นสูง Alpha Jet ใช้เครื่องยนต์เจ็ตคู่แบบ Turbofan Snecma Turbomeca Larzac ที่ให้แรงขับประมาณ สามพัน ปอนด์ต่อลูกสูบต่อหนึ่งเครื่องยนต์ แม้จะไม่ใช่เครื่องยนต์ที่ให้ความเร็วเหนือเสียง แต่ก็เพียงพอสำหรับการปฏิบัติภารกิจหลากหลาย โดยมีความเร็วสูงสุดประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยการบินราว สองพันหกร้อย กิโลเมตร จุดเด่นอีกอย่างคือการบำรุงรักษาที่ง่าย และต้นทุนการปฏิบัติการที่ต่ำกว่าเครื่องบินรบหลัก ทำให้หลายประเทศเลือกใช้งาน Alpha Jet ในภารกิจต่างๆ ในด้านการติดอาวุธ Alpha Jet สามารถติดตั้งปืนกล ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร หรือ สามสิบ มิลลิเมตร รวมถึงมีจุดแขวนอาวุธใต้ปีกและใต้ลำตัวรวมทั้งหมด ห้า ตำแหน่งรองรับการบรรทุกระเบิดธรรมดาระเบิดนำวิถีจรวดและแม้กระทั่งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะสั้น สิ่งนี้ทำให้ Alpha Jet มีความยืดหยุ่นในการทำภารกิจทั้งการสนับสนุนภาคพื้นดินการโจมตีเป้าหมายทางยุทธวิธีและแม้แต่การสกัดกั้นเบื้องต้นในบางสถานการณ์ นอกจากภารกิจด้านการรบแล้ว Alpha Jet ยังถูกใช้ในบทบาทฝึกนักบินของหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส เยอรมนี อียิปต์ ไนจีเรีย โมร็อกโก เบลเยียม และอีกหลายประเทศจุดเด่นของมันคือการเป็นสะพานเชื่อมที่ดีระหว่างเครื่องบินฝึกพื้นฐานแบบใบพัดกับเครื่องบินขับไล่ความเร็วสูงขั้นสุดท้าย นักบินที่ผ่านการฝึกด้วย Alpha Jet สามารถปรับตัวเข้าสู่เครื่องบินรบสมัยใหม่ได้ง่ายขึ้น หนึ่งในรุ่นที่มีชื่อเสียงมากคือ Alpha Jet E ซึ่งถูกใช้โดยกองทัพอากาศฝรั่งเศสในบทบาทเครื่องบินฝึกขั้นสูง ขณะเดียวกันก็ยังมี Alpha Jet A ที่พัฒนาเพื่อการโจมตีโดยตรงในกองทัพเยอรมนีตะวันตก ในเวลาต่อมาเครื่องบินบางลำได้รับการปรับปรุงเป็นรุ่น Alpha Jet สอง และ Alpha Jet เอ ที เอส ที่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์นำร่องทันสมัยมากขึ้น แม้ว่าในปัจจุบันหลายประเทศเริ่มทยอยปลดประจำการ Alpha Jet แต่ก็ยังคงเห็นได้ในบางกองทัพและยังคงใช้งานในบทบาทการฝึกและการแสดงผาดแผลงทางอากาศ เช่นทีมบินผาดแผลง Patrouille de France ที่ใช้งาน Alpha Jet มานานหลายทศวรรษ จุดแข็งที่ทำให้ Alpha Jet เป็นที่นิยมคือความน่าเชื่อถือความคล่องตัวต้นทุนการใช้งานที่ประหยัดและความสามารถรอบด้าน มันอาจไม่ใช่เครื่องบินที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมือนเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ แต่ในฐานะเครื่องบินฝึกและโจมตีเบา Alpha Jet ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงในตลาดโลก นอกจากนี้การที่เครื่องบินรุ่นนี้เป็นผลผลิตขององค์การร่วมมือระหว่างสองชาติก็สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีร่วมกันในยุคสงครามเย็น ซึ่งไม่เพียงแต่สร้างผลลัพธ์ด้านอากาศยานเท่านั้น แต่ยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการเมืองและความมั่นคงระหว่างประเทศในยุโรปอีกด้วย เมื่อมองย้อนกลับไปกว่า ห้าสิบ ปี Alpha Jet ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จในด้านการออกแบบเครื่องบินฝึกและโจมตีเบาที่สมดุลที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก และยังคงถูกจดจำในวงการการบินทหารทั่วโลก